สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักพันหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนและชุด 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 2 ตัว 3 ตัวและ 4 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 3 8 3 5 9 8 3 8 3 5 9 8 เลขท้าย 4 ตัวครับ 3 5 9 8 3 5 9 8 3 ตัวบน 5 9 8 5 9 8 2 ตัวบน 9 8 9 8 2 ตัวล่าง 3 5 3 5 นี่คือผลการออกสลากหวยลาว พัฒนางวดล่าสุดครับ 13 พฤษภาคมครับ มาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปไปในงวดวันที่ 13 นะครับ มาย้อนดูนะครับ ในงวดประจำวันที่ 13 ที่ผมได้ลงคลิปไปในมาสรุปในชุดนะครับ ในชุดสรุปเด็ดนะครับ ในชุดสรุปเด่น ซึ่งผลการออกนะครับ 3598 ก็คือไม่มานะครับ ในชุดสรุปเด่น4ตัวก็หลุด 3 ตัวบน เด่นรองก็หลุด 2 ตัวบน หลุดนะครับ 2777 และ 2 ตัวล่างครับ 8898 ส่วน 98 นะครับ ส่วน 98 มาเข้าที่เลขท้าย 2 ตัวบนครับ มาเข้าที่เลขท้าย 2 ตัวบน ใน ซึ่งออก 598 ครับ 2598 ครับ ในชุดสรุป 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ทั้งหมด 8 ชุดครับ 8 7 8 8 9 8 9 7 9 8 2 6 2 7 7 6 7 7 ก็เข้าที่ 98 ครับ เข้าที่ 98 เลขท้าย 2 ตัวบนถ้าสมาชิกท่านใดนะครับที่มีโชคนะครับ ถูกเลขท้าย 2 ตัวหวยลาวพัฒนานะครับ 98 ก็ดีใจครับ ท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องลุ้นกันต่อครับ ผมได้นำสูตรเดิมมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูนะครับ มาติดตามกันเลยนะครับ มาดูการคำนวณนะครับ หาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ผมได้นำเลขท้าย 4 ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก 3598 ครับมาเป็นแนวทางการคำนวณแต่ละหลักครับมาดูที่หลักพันนะครับ หลักพันจะมีทั้งหมด4สูตรคำนวณนะครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดคือเลข3คำนวณครับสูตรที่1ครับ สูตรที่1ใน5เป็นตัวตั้ง5โดยได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือ3ให้บวกตัวเองครับ3บวก3เท่ากับ6เมื่อได้กับ6นำ6มาตั้งตั้ง6แล้วก็นับลดจาก6 1แต้มคือ5บวกจากเลข5เพิ่มไปเลข9ตัวก็แล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ครับต่อไปหลักพันสูตรที่2ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้ ได้จากการนำครับได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดก็คือ3ให้ไปบวกหลักพันงวดก่อนนั้นในอีกตัวหนึ่งคือเลข1ครับ3บวก1เท่ากับ4เมื่อได้กับ4ครับเอา4มาตั้งตั้ง4แล้วนับลดจาก4 1แต้มคือ3บวกแค่เลข3เพิ่มไปใน9ตัวกันนะครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อไปหลักพันสูตรที่3ครับ8เป็นตัวตั้ง8ตัวนี้ครับได้จากการนำครับ8ตัวนี้ ได้จากการนำนะครับให้นำ หลักพันหลักแสนนะครับคือ3บวกหลักพันคือ3ครับ3 3เท่ากับ6แล้วผลลัพธ์คือ6บวกหลักพันคือ3กับ6 3เท่ากับ9ครับเมื่อได้กับ9นำ9มาตั้งตั้ง9แล้วนำลดจาก9 1แต้มคือ8แล้วก็บวกจากเลข8เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ8 9 0 1 3 4 5 6ต่อไปหลักพันสูตรที่4ครับได้0เป็นตัวตั้งครับ0ตัวนี้ครับได้จากการนำครับ0ตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักหน่วยนะครับคือ8บวกหลักพันบวกหลักพันคือ3ครับ8บวก3เท่ากับ11ครับเมื่อได้11เอา1ตัวหลังมาตั้งตั้ง1แล้วนับลดจาก1 1แต้มคือ0ครับ บวกจากเลข0เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8เมื่อครบ4สูตรครับให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้แล้วครับก็มี1 3 5 6 8 0ครับ1 3 5 6 8 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรมาเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผมดึง4ตัวครับดึงเลข3ดึงเลข5ดึงเลข8ดึงเลข0ครับ3580ครับเป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับ4ตัวครับ3580นะครับมาดูสูตรคำนวณหลักร้อยต่อครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดคือ5คำนวณครับ สูตรที่1ครับได้9เป็นตัวตั้ง9ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือ5ให้บวกตัวเองครับ5บวกเท่ากับ10เมื่อได้กับ10เอา0ตรังมาตั้งตั้ง0แล้วนับลดจาก0 1แต้มคือ1คือ9ครับบวกจากเลข9เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ต่อไปหลักร้อยสูตรที่2ครับ0เป็นตัวตั้งครับ0ตัวนี้ครับได้จากการนำครับให้นำหลักร้อยงวดล่าสุดคือ5ให้ไปบวกหลักร้อยก่อนนั่นเองคือ1ครับ5บวก1เท่ากับ6นำผลลัพธ์คือ6ครับบวกหลักร้อยคือ5ครับ6บวก5เท่ากับ11ครับเมื่อได้11เอา1ตัวหลังมาตั้งตั้ง1แล้วนับลดจาก1นะคือ0บวกจากเลข0เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไปหลักร้อยสูตรที่3ครับสูตรใน2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ครับ2ตัวนี้นะครับได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำหลักนะครับ 2ตัวนี้ครับให้นำหลัก 10 นะครับคือ 9 บวกหลัก พันคือ 3 ครับ9บวก3เท่ากับ 12 เมื่อได้ 12 ครับเมื่อได้ 12 เอา 2 ตัวหลังมาตั้ง 2 แล้วก็บวกอย่างที่ 2 เพิ่มไปใน 9 ตัวกันแล้วครับ2 3 4 6 7 8 9 0 ครับต่อไปหลักร้อยสุดที่ 4 ครับได้ 7 เป็นตัวตั้งครับ 7 ตัวนี้ครับ 7 ตัวนี้ได้จากการนำครับ 7 ตัวนี้ได้จากการนำ ให้นำหลักร้อยครับ7ตัวนี้ให้นำหลักร้อยบวกหลักพันคือ 3 ครับ3 3 5บวก3เท่ากับ8ครับเมื่อเท่ากับ8นับลดจาก8 1แต้มคือ7ครับบวกจากเลข7เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5เมื่อครบ4สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้นะครับก็จะมี2 3 2 3 4 5 2 3 4 5 7 0 ครับ2 3 4 5 7 0 ได้ 6 ตัวใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวไหนครับ ผมดึงเลข2ดึงเลข3ดึงเลข4ดึงเลข7ครับ2 3 4 7ดึง4ตัวครับจาก6ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับมาดูสูตรคำนวณหลัก10ต่อครับทั้งหมด4สูตรคำนวณครับจะได้สูตรจะนำตัวเลขหลัก10งวดล่าสุดคือ เลข9คำนวณครับสูตรที่1ครับได้7เป็นตัวตั้ง7ตัวนี้ได้จากการนำหลัก10คือ9บวกตัวครับ9บวก9เท่ากับ18ครับเมื่อที่18เอา8ลงมาตั้ง 8นับลดจาก8 1แต้มคือ7บวกจากเลข7เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ต่อไปหลัก10สูตรที่2ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลัก10งวดล่าสุดคือ9บวกหลัก10ก่อนนั้นนี่คือ5ครับ9บวก5เท่ากับ14ครับเมื่อได้14เอา4ลงมาตั้ง4นับลดจาก4 1แต้มคือ3บวกจากเลข3เพิ่มไปให้เลข9ตัวกันแล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อเป็นหลัก10สูตรที่3ครับได้5เป็นตัวตั้งครับ5ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยบนครับหลักหน่วยคือ8บวกหลัก10คือ9ครับ8บวก9เท่ากับ17นำผลลัพธ์คือ7นะครับบวกหลัก10คือ9ครับ7บวก9เท่ากับ16เมื่อที่16เอา6ลงมาตั้ง 6แล้วนับลดจาก6 1แต้มคือ5ครับบวกจากเลข5เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ครับต่อไปหลัก10สูตรที่4ครับได้1เป็นตัวตั้งครับ1ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนคือ3บวกหลัก10คือ9ครับ3บวก9เท่ากับ12นำผลลัพธ์คือ2ครับบวกหลัก10คือ9ครับ2บวก9เท่ากับ11เมื่อ11เอา1ตัวมาตั้ง1แล้วก็บวกจากเลข1เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เมื่อครบ4สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไปนะครับก็จะมี1 3 5 7 8 9ครับ1 3 5 7 8 9ได้6ตัวใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผม1เลข1ดึงเลข5ดึงเลข7ดึงเลข9ครับ1 5 7 9ดึง4ตัวครับจาก6ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลัก10นะครับมาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ8คำนวณครับสูตรที่1ครับได้5เป็นตัวตั้ง5ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือ8บวกตัวครับ8บวกเท่ากับ16เมื่อได้16เอา6ตัวลงมาตั้ง6นับลดจาก6 1แต้มคือ5บวกจากเลข5เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3แต่เป็นหลักหน่วยสูตรที่2ครับได้2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ครับ ได้จากการนำครับได้จากการนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ8ให้ไปบวกหลักหน่วยก่อนนั้นอีกคือ5ครับ8บวก5เท่ากับ13เมื่อที่13เอา3ตารางมาตั้งตั้ง3นับลดจาก3 1แต้มคือ2บวกจากเลข2เพิ่มไปให้เลข9ตัวกันแล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่3ครับได้5ได้8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับได้จากการนำครับ8ตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้เลข8นะครับได้จากการนำ ให้นำหลักร้อยครับคือ5ครับ ได้8ตัวนี้ครับ ได้จาก การนำครับให้นำหลักแสนครับบวกหลักหน่วยคือ8ครับ8 1 3บวก8เท่ากับ11นำผลลัพธ์คือ1พลังบวกหลักหน่วยคือ8ครับ1บวก8เท่ากับ9เมื่อได้กับ9เอา9ตารางมาตั้งตั้ง9นำลดจาก9 1แต้มคือ8บวกจากเลข8เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่4ครับได้1เป็นตัวตั้งครับ1ตัวนี้ได้จากการนำ ให้นำนะครับให้นำหลักร้อยคือ5บวกหลักหน่วยคือ8ครับ5บวก8เท่ากับ13นำผลลัพธ์คือ3ตารางบวกหลักหน่วยคือ8ครับ3 8เท่ากับ11เมื่อได้11เอา1ตารางมาตั้งตั้ง1แล้วก็บวกจากเลข1เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เมื่อครบ4สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้แล้วครับก็จะมี2 3 5 6 8 9ครับ2 3 5 6 8 9ได้6ตัวใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวไหนครับผมดึงเลข2ดึงเลข3ดึงเลข6ดึงเลข8ครับ2 3 6 8ครับดึง4ตัวครับดึงจาก6ตัวนะครับเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่15พฤษภาคมครับ มาดูชุด2ตัวล่างและชุด2ตัวบนครับมาดูการจับคู่นะครับในชุด2ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด2ตัวล่างผมจะนำหลักพัน4ตัวที่คำนวณครับ3580จับคู่กับหลักร้อย4ตัวครับ2 3 4 7จะได้ชุด2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ3วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวเย3 2 3 3 3 4 3 7 5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้5 2 5 3 5 4 5 7ครับ8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 2 8 3 8 4 8 7ครับ0วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว0 2 0 3 0 4และ07ครับรวมทั้งหมดนะครับในชุด2ตัวล่างจับคู่ได้16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆ2ตัวล่างครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนต่อครับชุด2ตัวบนพบแค่นำหลัก14ตัวครับ1 5 7 9จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว2 3 6 8จะได้ชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ1วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้1 2 1 3 1 6 1 8 3 5นะครับ5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้5 2 5 3 5 6 5 8 7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับได้7 2 7 3 7 6 7 8ครับ9วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวให้9 2 9 3 9 6 9 8ครับรวมทั้งหมดนะครับในชุด2ตัวบนจับคู่ได้16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆ2ตัวบน16ชุดและชุด2ตรังตรงๆ16ชุดหวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ 15 นะครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับ ในชุด 2 ตารางก่อนนะครับ 2 ตารางการจับคู่ผมใน 16 ชุดครับ ผมจับคู่ใน 16 ชุด ใน 16 ชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาตัดเพื่อหาชุดเด่นครับ ชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ครับก็จะมี 5 4 5 7 0 4 0 7 4 ชุดครับ 5 4 5 7 0 4 และ 0 7 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจาก 16 ชุดนะครับ มาลุ้นครับ 4 ชุดเด่นจะมาเลยไหมครับ 5 4 5 7 0 4 และ 07 ครับหรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุด มาลุ้นครับว่าถ้าสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่น 2 ตัวล่างครับเทียบชนนะครับ 16 ชุดจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านนะครับ นอกจากที่ผมสรุปไว้ 4 ชุดนะครับ 5 4 5 7 0 4 และ 07 นะครับ และในชุดสรุปเด่น 2 ตัวครับ จากสูตรที่คำนวณจากผู้ได้ 16 ชุดใน 16 ชุด ผมได้นำสูตรมาตัดเพื่อหาชุดเด่นครับ ชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ก็จะมี 53 52 56 92 96 4 ชุดครับ 52 56 92 96 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจาก 16 ชุดนะครับ 2 ตัวของหวยลาวมาลุ้นครับ ใน 4 ชุดจะมาหรือไม่ หรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุด ถ้าสมาชิกที่มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่น 2 ตัวบนเทียบชนนะครับนำมาเทียบมาชนจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านครับ มาลุ้นครับว่าใน 4 ชุดเด่นจะมาหรือไม่ครับ มาดูชุด 3 ตัวบนต่อนะครับ ชุด 3 ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับ ดูตำแหน่งหลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรที่ผมคำนวณดึงเด่น 4 ตัวครับ 2 3 4 7 ครับ 2 3 4 7 ผมดึงมา 2 ตัวครับ ดึงเลข 4 นะครับ ดึงเลข 4 และดึงเลข 7 วางในตำแหน่งหลักร้อยครับ จะนำเลข 4 และเลข 7 มาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับ 5 2 5 6 9 2 9 6 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนา ดังนี้ครับ ชุด 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนาที่ผมสรุปจับคู่ไว้ครับ 4 วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 4 5 2 4 6 4 9 2 4 9 6 ครับ 7 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2 ตัว 4 ชุดจะได้ 7 5 2 7 5 6 7 9 2 และ 7 9 6 รวมทั้งหมดในชุด 3 ตัวจับคู่ได้ 8 ชุดครับ นี่คือชุดตรงๆ 3 ตัวหวยลาวพัฒนามาลุ้นครับในชุดตรงๆ 3 ตัวทั้งหมด 8 ชุดจะมาหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับ ในชุด 3 ตัวจากสูตรคำนวณจากคู่ใน 8 ชุด เด่นที่สุดครับ ผมเน้นไปที่ 496 นะครับ เด่นที่สุดนะครับ เน้น 496 ครับ รองไปที่ 752 ครับ รอง 752 เน้น 496 รอง 752 ครับ นี่คือชุดสรุปเด่น 3 ตัวครับ ทั้งหมดจาก 8 ชุดจะเหลือเด่นรอง 2 ชุดครับ 496 และ 752 ครับ และในชุดสรุปเด่น 2 ตัวล่างครับ 4 ชุดเด่นครับ 5 4 5 4 5 7 0 4 0 7 นะครับ เด่นที่สุดครับ ผมเน้นไปที่ 54 นะครับ เน้นไปที่ 54 ครับ รองไปที่นะครับ รองไปที่ 57 นะครับ รอง 57 เน้น 54 รอง 57 จากทั้งหมด 4 ชุดครับ เน้น 54 รอง 57 2 ชุด ชุด 2 ตารางครับ และในชุด 2 ตัว2 ชุด 4 ชุดเด่นครับ 52 56 92 97 ครับ เด่นที่สุดเน้นไปที่ 96 ครับ เน้นไปที่ 96 รองไปที่ 52 ครับ รอง 52 ครับ เน้น 96 รอง 52 นี่คือชุดสรุปนะครับ ชุดเน้นชุดรองเลขท้าย2ตาราง2ชุด2ตัว2ชุดและ3ตัว2ชุดหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 15 พฤษภาคมครับ มาดูชุด 4 ตัวต่อครับชุด 4 ตัวผมก็จะนำชุดเน้นรอง 2 ตัวล่าง 2 ชุดครับ54และ57จับคู่กับชุดเน้นรอง 2 ตัวบน2ชุด52และ96ครับ จะได้ชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ชุด 4 ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับก็จะมี 54 52 54 96 57 52 57 96 รวมทั้งหมดในชุด 2ในชุด 4 ตัว 4 ชุดด้วยกันครับนี่คือชุด 4 ตัวครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปชุดฟันธงเลขท้าย 4 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวเลข2ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 15 พฤษภาคมให้กับสมาชิกตัวนะครับในชุด 4 ตัวทั้งหมดจับคู่ใน 4 ชุดครับชุด 4 ตัวทั้งหมด 4 ชุดนี้ผมสรุปฟันธง 4 ตัวชุดเด่นที่สุดผมเน้นไปที่นะครับ5496ครับ5496รองไปที่5752ครับ5752นี่คือชุด 4 ตัวครับเด่นที่สุดเน้น5496ครับและรอง5752ครับชุดสรุปฟันธง3ตัวครับเด่นที่สุดเน้นไปที่496ครับรอง5รอง752ครับเด่น496รอง752ครับสรุปฟันธง2ตัวครับเด่นสุดเด่น96รอง52ครับเด่น96รอง52ครับสรุปฟันธง2ตัวล่างครับเด่นที่สุดเน้น54รอง57ครับเน้น54รอง57นี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้าย4ตัวเด่นในรอง3ตัวบนเด่นรอง2ตัวบนเด่นในรอง2ตัวล่างเด่นและรองครับมาดูชุดสรุป2ตัวบนล่างครับในชุด2ตัวบนล่างจากเลขสูตรที่ผมคำนวณจับคู่เด่นไว้ครับในชุด2ตัวก็จะมี54 57 04 07นะครับ52 56 92 96ทั้งหมด8ชุดครับ8ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัว มาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับมาลุ้นครับใน8ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูเลขวิ่งลอยครับเด่นบนเน้นเลข6เด่นล่างเน้นเลข5ครับ6บนล่าง5นี่คือเลขเด่นหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่15พฤษภาคม2567ผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่15พฤษภาคมนะครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดและการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่15พฤษภาคม2567ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีเลขเด่นลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ